สวัสดีครับ ผมก๊อต GPS-Trend Line นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของการฝึกเทรด binary ยังไงนะครับ ให้ ได้ผลเร็วที่สุดนะครับ อันนี้เนี่ย มันเป็นผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันถูกหรือผิดนะครับ แต่ว่ามันเป็น สิ่งที่ผมเนี่ยได้ สะสมมานะครับ ในระยะเวลา สาม ปีที่ผมฝึก IQ Option เนี่ยนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกมานะครับ หลายอย่างนะครับ ผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การฝึกของผมในช่วงแรก ๆ เป็นยังไงนะครับ กว่าที่จะเทรดได้หรือว่าเทรดทำกำไรในตลาดได้เนี่ยต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาพูดในเรื่องของ การ แนวทางนะครับ การฝึกเทรดนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาในตลาดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า เราพร้อมหรือเปล่านะครับ คือพร้อมนี่หมายความว่าเราเนี่ยมีเงินทุนหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่มีเงินทุนนะครับ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในการจะทำอะไรก็ตามนะครับ เราต้องมีเงินลงทุนก่อนนะครับ และ เมื่อเรามีเงินลงทุนเนี่ยแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะมาพูดในเรื่องของ สี่แนวทางการฝึก การเทรด binary option นะครับโอเค สิ่งแรกเลยที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ คือ เงินนะครับ ถ้าไม่มีเงินนี่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังจะมีความรู้นะครับ ถ้าเรามีเงินเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถทำอะไรก็ได้นะครับโอเค ผมจะให้ความสำคัญไปที่เงินนะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคนอื่นใช้แบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมใช้แบบนี้นะครับโอเค มันนี่นะครับ หรือเงินนั่นเองนะครับ เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเงินเนี่ยไม่มีความสำคัญนะครับ ถ้าสมมติว่าการเทรดของเราเนี่ยนะครับ เราไม่มีเงินลงทุนนะครับ เราก็จะไม่สามารถเทรดได้นะครับ ถ้าเราถ้าเงินไม่มีความสำคัญแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่มันมันมันก็ไม่ใช่นะครับ ในหลักความจริงแล้วนะครับ โอเค หนึ่งเงินนะครับ ถ้า มีเงิน ต้องเป็นเงินที่ เราเสียแล้ว เราจะไม่คิดมากนะครับ เวลาเป็นเงินที่แบบ เหลือใช้นะครับ หรือว่าเรามีส่วนหนึ่งละที่เราเก็บไว้นะครับ แล้วก็มีเงินเนี่ยเขาเรียกว่า fun money นะครับ ที่เป็นเงินที่เราเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีเงินส่วนนี้เนี่ย เราก็ไม่เดือดร้อนในชีวิตนะครับ อย่าไป เอาเงินที่แบบไปกู้ยืมเข้ามานะครับ มาลงทุนเนี่ยผมผมไม่แนะนำนะครับ มันไม่ดีนะครับ เวลาเรา เทรดเนี่ยเราจะกดดันนะครับ ถ้าเรามีเงินนะครับ เราจะต้องไปหาความรู้ก่อน ไม่ควรไปเทรดเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับคือเราต้องไปหาความรู้ก่อน นะ ผมจะ ให้ส่วนที่สองเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ เราต้องมาหาเทคนิคก่อน ถ้าเรา search ไปใน YouTube เนี่ยนะครับ สอน binary option นะครับ มันก็มีเยอะแยะนะครับ ขึ้นตามขึ้นมาให้เราได้ศึกษากันนะครับ แต่การศึกษาใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะมีเป็นขั้นแบบ basic นะครับ มีขั้นแบบ basic แล้วก็ค่อยๆขยับความยากขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามี basic ที่แน่นแล้วเนี่ยนะครับ หรือว่าแบบเราแบบเราไม่มีวินัยในตัวเองนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า ส่วนใหญ่นะครับ เวลาผมเปิดคอร์สสอนเนี่ย ถ้าเปิดฟรีแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตั้งใจเรียนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันได้มาง่ายนะครับ สิ่งไหนที่เราได้มาง่ายเนี่ย เราจะไม่ค่อยตั้งใจกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจารย์ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเปิดคอร์สสอนนะครับ โดยคิดเงินนะครับ หรือว่าให้เปิดบัญชีผ่านลิงก์เขานะครับ เราก็ต้องทำนะครับตามเงื่อนไขของเขานะครับ เพื่อที่จะเอาความรู้มานะครับ ลองฟังเรื่องง่าย ๆนะครับ มีชาวนาอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเนี่ยมีเคียวเกี่ยวข้าวเนี่ย ตอนแรกก็ซื้อมาใหม่นะครับ มาใหม่เลย แล้วก็แบบ อ่ะ ก็เหมือนซื้อซื้อเกียวมาใหม่นะครับ ก็เขาก็ไปเกี่ยวข้าวเนี่ย รับจ้างเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปปุ๊บ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเขาเกี่ยวไปเรื่อยๆนะเขารู้สึกว่าไอ้เกลียวเขาเนี่ยมันไม่คมนะครับ แล้วก็มีเพื่อนเขาก็มาบอกว่าทำไมไม่เอาเกลียวเนี่ยไปลับคมก่อน แล้วก็ค่อยมาเกี่ยวจะได้แบบเกี่ยวได้ไวๆนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยเอาเกลียวเนี่ยไปไปลับคมเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับ มันจะเสียเวลานะครับ ก็ไม่สามารถทำกำไรทำเงินให้เขาได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นวิธีคิดที่ผิดนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยยังไม่ยอมสละเวลาอันนิดนึงนะครับ ไม่ยอมเสียเวลานะครับ ลับมีดให้มันคมเนี่ย เวลาเราเกี่ยวเนี่ยเราก็ต้องใช้แรงเยอะนะครับหนึ่งงานเราก็ช้านะครับ เราก็ต้องเหนื่อยด้วยนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับการเทรดนะครับ ถ้าคุณยังไม่ยอมที่จะลงทุนกับความรู้นะครับ และยอมเอาเงินเนี่ยไปเสี่ยงในตลาดเหมือนการเล่นหวยนะครับ ถามจริงครับว่ามีใครเปิดคอร์สสอนเล่นหวยไหมครับ มันก็ไม่มีใช่ไหมครับ แต่คอร์สสอนเล่นหุ้นเนี่ยนะครับ ก็เขาจะสอนในเรื่องของเทคนิคการคาดเดานะครับ การคาดการณ์ของกราฟ การดูกราฟนะครับ ว่าตลาดไหนเนี่ยควรจะเล่น ตลาดช่วงไหนไม่ควรจะเล่นนะครับ ก็จะมาสอนนะครับ การเทรดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราฝากในพอร์ตเลย มีหนึ่งหมื่นฝากไปหนึ่งหมื่นเลย แล้วเราก็ไปเสี่ยงดวงดูในตลาดนะครับ ไปเสี่ยงดวงดู พอเราไปเสี่ยงปุ๊บ มีโอกาสที่จะเสียเยอะมากนะครับ ถ้าเราลองมองกลับกัน ถ้าเรามีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วเราจัดเงิน ห้าพัน บาทเนี่ย ไปเรียนก่อน ไปเรียนกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะครับ ไปพอไปเรียนปุ๊บ อ่า เราพอรู้ละเทคนิคนี้นะครับ พอรู้จักหลักการ รู้จักวิธีการใช้ข้อผิดพลาดนะครับ พอเรารู้ รู้เทคนิคนั้นดีพอนะครับ อ่ะ แล้วก็ลองไปทดสอบกับระบบตัวเอง โดยใช้เงินลงทุนเพียง ห้าพัน บาทนี้ก่อนนะครับ พอปุ๊บ ไปเรียนปุ๊บ อ่า เราเทรดนะครับ อ่า ตอนแรกเราอาจจะได้กำไรนะครับ หรือว่าเรามีการ loss บ้าง เสียบ้างนะครับ พอเรา loss เยอะๆเนี่ยนะครับ เราก็ลองต้องคิดว่า ถ้าสมมติว่าเรายัง loss เยอะอยู่เนี่ย เราต้องเปลี่ยนละ เราต้องเปลี่ยนนะครับ แสดงว่าเทคนิคนี้ไม่เหมาะกับเราแล้วนะครับ หรือว่าเรายังขาดความรู้ในการวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมอีกไหม ก็ต้องไปหาคนอื่น อาจารย์คนอื่นนะครับ ที่จะสามารถตอบโจทย์ให้เราว่าทำไมเราถึง loss นะครับ หรือว่าเราอาจจะกลับไปถามอาจารย์คนเดิมนะครับ ว่าทำไมเทคนิคนี้เนี่ย ผมเข้าออเดอร์ตรงนี้ทำไมถึงผิดพลาดนะครับ เขาก็อาจจะบอกนะครับ เหตุผลที่เรายังไม่รู้ได้นะครับ เราก็ต้องเกิดการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเรามีเทคนิคแล้วนะครับ แล้วเราฝังเงินเข้าไปแล้ว สิ่งสำคัญนะครับ ก็ต้องเป็นการบริหารเงินนะครับ บางคนนะครับ เทรดเก่งมากนะครับ เทรดแบบตอนแรกเนี่ยเขา win วันนี้เนี่ย win สิบไม้ติดเลย แต่วันที่สองเนี่ย เทรดสองไม้แต่ล้างพอร์ตนะครับ เพราะว่าการบริหารเงินนะครับ การบริหารเงิน ใครว่าไม่สำคัญนะครับ ผมว่าสำคัญนะครับ หลายๆคนนะครับที่ไม่ยังตอนนี้เนี่ยยังเทรดแบบขาดทุนอยู่เนี่ย เราลองย้อนกลับไปดูประวัตินะครับ การเทรดของเรานะครับ ว่าวันที่เรา win เยอะๆเนี่ยเราออกไม้กี่เหรียญนะครับ แล้วก็วันที่เราเสียเนี่ยเรามีการคูณจำนวนไม้ที่เราเคยออกกี่เท่านะครับ อย่างเช่นนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมเทรดวันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งนะครับจำนวนไม้แรกหนึ่งดอลนะครับ ไม้ที่สอง หนึ่งดอลนะครับ ไม้ที่สาม หนึ่งดอลนะครับ พอวันที่สองนะครับ เนี่ยผมผมให้เลยวันแรกชนะหมดนะครับ วันที่สองเนี่ยต้องมีการเพิ่มขนาดไม้นะครับ ตามหลักแล้วแล้วนะครับอ่าจะเพิ่มไปสองดอลนะครับ แล้วก็ชนะอีกนะครับ วันที่สามนะครับ ไม้แรกนะครับ ไปสามดอลนะครับ loss ไม้ที่สองเชื่อไหมครับว่าเขาต้องเพิ่มไม้ขนาดไม้ มันเป็นธรรมดานะครับ เป็นทุกคนผมก็เคยเป็นนะครับ ผมก็จะเบิ้ลไปหกดอลผิดอีก แล้วก็อาจจะมีการ all in นะครับ all in จนล้างพอร์ตนะครับ เราคิดง่ายๆนะครับ พอเขาล้างพอร์ตแล้วปุ๊บเนี่ยอ่าเขาก็อ่าไม่มีกำลังใจแล้วนะครับ ไม่กล้าใช้เงินจริงอีกแล้วนะครับ ไปเป็นสิง demo นะครับ นี่แหละครับ คือการฝึกที่ผิดนะครับ คือการฝึกที่ผิดเลย เอาตรงๆนะครับ การเทรด IQ Option เนี่ย ถ้าเราเนี่ยมีความรู้เราเทรดยังไงขาดทุนยากที่สุด ถ้าเราไม่ martingale นะครับ ยึดวินัยล้างพอร์ตยากนะครับ วินัยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ สมมุติว่าผมมีเงินลงทุนอยู่ห้าสิบเหรียญแล้วกัน ง่ายๆนะครับ ผมมีเงินอยู่ห้าสิบเหรียญ ผมออกไม้ละสองดอลนะครับ ผมผิดได้ยี่สิบห้านะครับ อ่ะ มันผิดได้ยี่สิบห้าไม้ ไม้ละสองดอลนะครับ ผิดได้ยี่สิบห้าไม้ ถ้าผิดเกิน ถ้าลองคิดง่ายๆนะครับ ถ้าผิดยี่สิบห้าไม้เนี่ย แสดงว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้นะครับ ออกแบบมั่วๆยังผิดน้อยกว่าแบบนี้นะครับ ออกแบบมั่วๆเนี่ยยังผิด เนี่ย ถ้าผมออกมั่วๆเนี่ยได้แน่นอนครับ หนึ่งในยี่สิบห้านะครับ โคตรแบบ มันมีแค่ขึ้นกับลงนะครับ ถ้าเดาไม่ถูกเนี่ย ผิดติดกันยี่สิบห้าไม้เนี่ยนะครับ คุณ คุณคือแบบสุดยอดนะครับ ไม่มีใครทำได้นะครับ ผมก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผิดติดกันเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค ถ้าเราบริหารเงินไม่ดีเนี่ยนะครับ เราก็จะล้างพอร์ต ไม่ว่าจะเทคนิคดีแค่ไหน เรียนกับอาจารย์ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ถ้าบริหารเงินไม่เป็นนะครับ ล้างพอร์ตทุกคนนะครับ อันที่สามเนี่ย สิ่งสำคัญเลยนะครับ อันเอออันที่สี่ขออภัยนะครับ อันที่สี่สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ผมอยากเทรดในเมื่อไหร่เนี่ยผมก็เทรดนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าตลาดช่วงนี้เนี่ยมันปัน แปรปรวนเยอะนะครับ หรือว่าแบบ กราฟเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับว่ามันต้องดูยังไงนะครับ แบบโค้ชคนอื่นเนี่ยตอนนี้นะครับ กราฟเนี่ยไม่สามารถเทรดได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมัน ผันผวนสูงนะครับ ผมก็อ่า ผมก็ไม่รู้หรอก ผมมือใหม่ เอาเลยครับ อยากเข้าเมื่อไหร่ก็เข้านะครับ พอสุดท้ายนะครับ เราเข้าในช่วงที่ตลาดมันไม่ค่อยดีเนี่ย นะครับ หรือว่า ช่วง โอ ที ซี นะครับ ที่จริงแล้ว โอ ที ซี เนี่ยมันก็ผมว่ามันก็เทรดได้นะครับ มันมันไม่ใช่ว่าเทรดยาก มันก็เหมือนกับวันธรรมดานะครับ แต่ว่าเรา แต่การผันผวนของมันเนี่ยจะสูงนิดนึงนะครับ มือใหม่ก็อาจจะ ไม่ไม่เทรดกันนะครับ แต่ถ้าเราศึกษาเทคนิคมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย โอ ที ซี เนี่ยเทรดง่ายนะครับ แล้วก็ได้กำไรเยอะด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเทรด ผมจะเทรดพอร์ต ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะมีสองพอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่ง เป็นพอร์ตระยะสั้นนะครับ ผมจะเน้นเรื่องของ martingale นะครับ จะมีการ เบิ้ลไม้ตลอด แต่พอร์ตนี้เนี่ยจะฝากเงินไม่เยอะนะครับ ก็จะฝากประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ แล้วแต่นะครับ กับอีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตใหญ่นะครับ เป็นพอร์ตที่เราจะเทรดเน้น win rate นะครับ ก็จะเทรดทำกำไร ก็จะเทรดทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ โดยที่พอร์ตเราเนี่ยต้องโตขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลองคิดนะครับ ถ้าสมมติว่าพอร์ตร้อยเหรียญเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าดอลนะครับ แต่ว่ามันน้อยไปนะครับ มันมันไม่พอนะครับ เราต้องการกำไรเยอะกว่านั้นนะครับ เราก็ต้องมีการเพิ่มขนาดพอร์ตขึ้นไปนะครับ โอเค เมื่อเรา มีการ อ่า เมื่อเรามีประสบการณ์แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการวางแผนนะครับ ว่าเราจะเทรดระยะสั้นในวันไหน เทรดระยะยาวในวันไหนนะครับ การเทรดระยะยาวเนี่ยเงินทุนเราจะเยอะใช่ไหมครับ เราจะต้องพยายามรักษาเงินทุนไว้ค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า คิดว่า เงินมันค่อนข้างเยอะ ถ้าสมมติว่าเราเสียเนี่ย เราจะไม่มีกำลังใจในการเทรดนะครับ ส่วนพอระยะสั้นก็ฝากมาเยอะนะครับ ห้าหกร้อยนะครับ พันหนึ่งนะครับ ก็เทรดเก็บระยะสั้นไปนะครับ โอเค การหาประสบการณ์นะครับ การหาประสบการณ์ที่ดีเนี่ยไม่ใช่การเทรด demo นะครับ เอาตรงๆนะครับ การเทรด demo เนี่ย มันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับผมนะครับ ส่วนตัวนะครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันประกอบด้วยหลายอย่างนะครับ สภาพจิตใจนะครับ มันก็มีส่วนนะครับ ความคิดก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ เวลาเราจะทำอะไรใหญ่ๆเนี่ยนะครับหรืออยากได้กำไรสูงๆนะครับ แล้วก็เราเนี่ยยังไม่มา มองข้ามในสิ่งเล็กๆนะครับมองมองแต่จะเอาแต่กำไรอย่างเดียวโดยไม่คิดจะกลับมามองคนที่ขาดทุนนะครับ กลับมามองคนที่แบบตอนที่เราขาดทุนเนี่ย เป็นยังไงกับตอนที่เราได้กำไรเป็นยังไงนะครับถ้าเรามองเห็นแต่ว่าเราจะเอากำไรอย่างเดียวนะครับ มันก็ยากนะครับ ยากมากนะครับเราอันดับแรกนะครับก็ต้องไป ฝึกตามนี้ก่อนนะครับประสบการณ์เนี่ยคือเราต้องทำบ่อยๆนะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะต้องทำกี่วันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า คุณทำตามเทคนิคที่ผมบอกไว้นะครับ ในคลิปนี้ หนึ่งปีถ้าคุณฝึกทุกวันนะครับหนึ่งปีได้เลยนะครับหนึ่งปีนะครับเงินลงทุนนะครับ แนะนำนะครับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณ มีเงิน หนึ่งหมื่น บาท โอเคพอครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณอ้าผมมีเงินไม่ถึงทำยังไงนะครับคุณก็ต้องไปหาเรียนฟรี นะครับ อาจารย์ที่สอนฟรีแต่มีเงื่อนไขนะครับเข้าไปเลยนะครับไปสอนไปหาความรู้จากเขานะครับไปถามอะไรก็ได้นะครับ ถามความรู้เกี่ยวกับเขานะครับหนึ่งนะครับคุณไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับฟรีแค่เปิดพอร์ตกับเขา ซึ่งการเปิดพอร์ตเนี่ยอ่ะเอาตรงๆนะครับ คนที่จะไม่มีใครได้ใครเสียนะครับคือเรา win-win กันทั้งคู่นะครับอาจารย์ก็ได้เงินจาก IQ Option นะครับคุณก็ได้ความรู้จากอาจารย์นะครับ ก็ไม่มีอะไรไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบอะไรกันทั้งนั้นนะครับ การที่ที่คิดว่าอ่าถ้าสมมติว่าอาจารย์เนี่ยเปิด รับผมไปต่อลิงก์เนี่ยอ่ะ อาจารย์ก็จะได้เงินจากผมนะครับแล้วผมก็ไม่ได้อะไรเลย ถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับ ถ้าตอนนี้นะครับคุณยังคิดว่า ตอนนี้นะ ผมทำไม่ได้หรอก ผมไม่มีเงินทุน ผมไม่มีเวลา ผมฝึกไม่ได้หรอกผมไม่เก่งเหมือนคนนั้นผมไม่เก่งเหมือนคนนี้ นี่แหละครับคนไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอน คนแบบนี้นะครับไม่มีทางประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะคิดมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ เขาเคยมีงานวิจัยนะครับเอาเด็กมาจำนวนสิบคน โดยที่แข่งกันน่ะต่อจิ๊กซอว์นะครับ โดยที่ถ้าสมมุติว่าต่อเสร็จเนี่ย เขาจะให้ขนมหนึ่งซองนะครับ ให้ขนมหนึ่งซอง แต่ พอเอาเด็กมาสิบคนนั้นนะเด็กทั้งสิบคนนะครับสามารถต่อจิ๊กซอว์ด่านแรกได้ทุกคนนะครับ เมื่อ อาจารย์นะครับบอกว่าอ่านักเรียนถ้าสมมุติว่า จะจะมีจิ๊กซอว์อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งต่อยากกว่าอันแรกสองเท่านะครับแต่ว่าจะได้รางวัลเพิ่ม เป็นขนมสามซองนะครับ เด็กเนี่ย อ่ะบางเด็กนะครับ บางคนเขาก็อ่ะผม แต่แต่อาจารย์เนี่ยก็ให้แต่อาจารย์เนี่ยให้เงื่อนไขว่า ถ้า ทำไม่ได้ ก็จะ ไม่ได้ขนมเลย นะครับ ไม่ได้ขนมเลย เด็กทั้งสามเด็กทั้งสิบคนเนี่ยนะครับ เด็กทั้งสิบคนเนี่ย จะมีอยู่ สองถึงสาม คน ที่ อยากจะ ต่ออันที่สองนะครับ ส่วนเด็ก แปดคนเนี่ยนะครับไม่เอาละ พอแค่นี้ กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับโอเค เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเมื่อเด็กทั้งสิบคนนี้โตมาเด็กคนที่สองเด็กสองคนที่ ที่ เล่นเกมต่อเนี่ยประสบความสำเร็จส่วนเด็กที่แปดคนที่เหลือไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่า เอาตรงๆนะครับการเทรด IQ Option มีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่คนที่ไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย มีความเสี่ยงยิ่งกว่านะครับ คนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มีความเสี่ยงยิ่งกว่าถ้าเรามายอมลงทุนนะครับเหนื่อยตอนนี้ เสี่ยงตอนนี้แต่เราสบายตอนหน้านะครับ ซึ่งจากที่ผม เห็นมานะครับการที่เรายิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่นะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับแนะนำนะครับ ช่วงมัธยมนะครับ หรือว่าช่วงมหาลัยหรือว่าช่วงคนที่จบใหม่ๆเนี่ย หรือว่ายังไม่มีภาระ ยังไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีครอบครัวนะครับสามารถเสี่ยงได้เพราะว่า เขาเนี่ย ยังอายุน้อยอยู่ ยิ่งเขาเสี่ยงตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็มันมันมันไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเขาเยอะแยะขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรายิ่งอายุเยอะขึ้นไปเนี่ยนะครับวัยแบบหกสิบขึ้นไปนะครับ เวลาแบบได้เงินมานะครับเป็นแบบเงินจ้างออกนะครับแบบ แบบ early นะครับก็จะได้เงินก้อนหนึ่งมานะครับ ก็จะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปลงทุนเนี่ยมันก็ต้องคิดคิดเยอะนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันหมดล่ะ ทำยังไงนะครับครอบครัวเราจะเดือดร้อนแน่นอนนะครับเราก็จะไม่มีความเสี่ยงนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีความเสี่ยงที่สุดเลยนะครับคือช่วงไหนรู้ไหมครับ คือช่วงเรียนหนังสือครับ ช่วงเรียนหนังสือเนี่ยเหมาะมากสำหรับการฝึกนะครับเพราะอะไรนะครับไม่มีภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีครอบครัวไม่มีรถอะไรที่ต้องผ่อน มีทุกอย่างนะครับ ถึงเราเทรดเสียเราก็ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ เรายังมีพ่อแม่อยู่ อย่างน้อยนะครับถ้าสมมุติว่าผมมีมีเงินเก็บอยู่พันหนึ่งนะครับแล้วแม่ผมเนี่ยให้ใช้อาทิตย์ละ สองพัน ผมเนี่ยเอาเงินเก็บพันหนึ่งเนี่ยไปลงทุนนะครับ ไปฝึกเทรด ถ้าผมหมดพันหนึ่งนะครับ อย่างน้อยผมก็มีเงิน สองพัน จากพ่อแม่นะครับ มามาใช้จ่ายนะครับ ผมก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงนะครับ ถ้าฝึกเทรดตอนนี้เนี่ย เราจะ ไม่เดือดร้อนนะครับ ถ้ายิ่งแก่ตัวไปเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งจะเดือดร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นแล้วกันนะครับ พูดแบบง่ายๆนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่าใครนะครับที่ต้องการอยากจะเรียนเทรดแบบฟรีๆ ผมก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็อยากเปิดคอร์สนะครับ ชื่อว่าคอร์ส Exclusive นะครับ คอร์ส จี พี เอส Trend Line จี พี เอส Y Trade นะฮะ ชื่อคอร์สว่า Exclusive Course จี พี เอส Y Trade นะครับ ผมก็จะสอนหมดเลยตั้งแต่มือใหม่ที่ยังเทรดไม่เป็นจนทำกำไรได้นะครับ แล้วก็สามสามารถมีกลุ่มไลน์สอบถามได้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มเฟซนะครับ ในการสอนเทรด หรือว่ามีการ อัพคลิปย้อนหลังนะครับ ก็จะเป็นตามคอร์สนี้นะครับอ่าผมจะซูมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ถามว่าจะแนวทางของกลุ่มจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีการบอกก่อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา เล่าเรื่องประสบการณ์การเทรดของผมเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเทคนิคการเทรด ใน YouTube ผมผมนะครับ ว่าออเดอร์นี้ทำไมถึงเข้านะครับ ก็สามารถสอบถามได้ ใน ไลน์ หรือว่า ใน Facebook ของเรานะครับ จี พี เอส Trend Line เทรดง่ายๆกับ จี พี เอส นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ